มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิลลี่เขินหนักค่ะ ถูกทักสวยเหมือนเบลล่า ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นทำเอาแฟนๆจำแทบไม่ได้นะคะ หลังน้องฉัตรค่ะฟาดเมคอัพสุดปัง จนโดนทักว่าเบลล่าราณี จากที่ก่อนหน้านี้นักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้สร้างความเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ โดยช่างแต่งหน้าสุดยอดฝีมืออย่างน้องฉัตรสะบัดลุคสุดปังในงานแต่งของพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จนโดนแห่ชมเป็นสาวเต็มตัว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันฮือฮาอย่างมากกับลุคหวานสุดปังครั้งนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะยังถูกชมถูกอวยยศไม่หยุดลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยังถูกแฟนๆพากันเข้ามาชมในความสวยของเธอในครั้งนี้ จนโดนทักอีกว่าหน้าคล้ายเบลล่าราณีนักแสดงสาวเบอร์ต้นระดับประเทศ ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นลุคนี้ปังมาก แฟนคลับถึงกับต้องขยี้ตาแรงเพราะว่าความสวยมาก จนจำไม่ได้นึกว่าเบลล่าราณีกับแก้มวิชญานีค่ะ ลิลลี่เขินหนักนะคะ ถูกทักสวยเหมือนเบลล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ